ด้านหลังอะเราจะ mark รูไว้ให้ก่อน ก็เอาผนังอะค่ะ ผนัง สองร้อยเซนติเมตรค่ะ ลบด้วยขนาดชั้นทีวีคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะ การติดตั้งชั้นวางทีวีแบบยึดติดผนังเนี่ย ระยะความสูงไม่ตายตัวแล้วแต่ความชอบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ออดี้ Good Idea ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Tips and Trick แชร์มาเล่าไป ออดี้จะมาเล่าเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับบ้านให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ topic ของเราในวันนี้นะคะก็คือขั้นตอนและเทคนิคการติดตั้งชั้นวางทีวีรุ่นใหม่ๆของ Good Idea Outlet ค่ะ วันนี้เดี๋ยวออดี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการติดตั้งแบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้เอาไปติดตั้งกันนะคะสำหรับเพื่อนๆต่างจังหวัดที่ซื้อชั้นวางทีวีของเราไปแล้วกลัวว่าจะติดตั้งยากนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการติดตั้งนะคะหนึ่งค่ะ สว่านสองตลับเมตรสามนะคะก็คือระดับน้ำสี่ไขควง แต่สมมุติเลยค่ะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะติดตั้งชั้นวางทีวี พื้นที่ตรงนี้ผนังตรงนี้เนี่ยคือสองเมตร ก้อนกลมๆนะคะสองเมตร วิธีการดึงตลับเมตรก็ดึงไปเลยค่ะ ซ้ายไปขวานะคะ ได้ขนาดเท่าไหร่ เช่นนะตรงนี้สองเมตร อย่างแรกเลย พอเราได้ขนาดพื้นที่สองเมตร ใช่ไหมนี่นะคะสองเมตรสองเมตร เข้าใจยากก็เอาเป็นสองร้อยเซนนะคะ เราซื้อนะชุดทีวีนะรุ่น จี อันนา ก็ได้อะขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร ก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะคะ ก็เราได้ขนาดผนังกับขนาดชั้นวางทีวีแล้วเราอยากติดชั้นวางทีวีนะคะ ให้อยู่ในจุดกึ่งกลาง เราวัดพื้นที่เลยค่ะ วัดพื้นที่เสร็จปุ๊บหารสอง ตรงนี้ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ต่อมาชั้นวางทีวีของเรานะคะ คือขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาเข้าสูตรกันค่ะ ก็เอาผนังอะค่ะ ผนัง สองร้อย เซนติเมตรค่ะ ลบด้วยขนาดชั้นทีวีคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เท่ากับ ห้าสิบ ค่ะ เซนติเมตร เราก็เอา ห้าสิบ ค่ะ หารด้วยสองไปเลยนะคะ ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เราได้ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนี่เลยค่ะ วัดนะคะ เอาตลับเมตรค่ะ วัด จากผนังมาค่ะ ยี่สิบห้า เซนนะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ ยี่สิบห้า เซนนะ เราจะติดยังไง เราเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ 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 โอ้ย เท่านี้ค่ะจบแล้วค่ะ เริ่ม ตัวแรกได้ตัวต่อไปไม่ยากเลยค่ะอ่ะตอนนี้เรามาอยู่ถึงขั้นตอนนะคะการติดตั้งแล้วเราได้ขนาดพื้นที่ สวยๆเจ๋งๆแล้วเนี่ยนะพอเราแกะของออกมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทำเสร็จหมดแล้วนะคะจะเป็นแนวตั้งแนวตั้งแบบนี้ หรือแนวนอนแบบนี้ ก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ หมุน ข้างหลังค่ะของเราเนี่ยนะคะเราจะเจาะรูไว้ให้หมดแล้วเจาะรูนำนะไว้ให้แต่ฝั่งนี้เราจะไม่เห็นนะคะ เพื่อความสวยงามเราไม่ได้เจาะทะลุค่ะด้านหลังเราจะ mark รูไว้ให้ก่อนต้องการจะติดแบบแนวตั้งนะเราก็เจาะรูนี้เลย เจาะเอาสว่านนะคะเจาะให้ทะลุนิดนึง นะคะ หรือเราต้องการจะติดแบบแนวนอนนี่ ก็ มีรูให้เช่นเดียวกันเจาะให้ทะลุมาด้านหน้า เราเอาสกรูเนี่ยใส่เข้าไปเลยกับรูขั้นตอนนี้นะคะ ต้องใช้สองท่านนะสองคนทาบ กับผนังไปเลยนะคะพอเราทาบกับผนังเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาสกรูวางไว้ตรงเนี้ยสองอันก็คือเหมือนเราจะ mark จุดอะค่ะข้อต่อนิดนึง แล้วก็ยกลง พอยกลงเนี่ยเราจะเห็นรู ที่เรา mark ไว้หลังจากนั้น ใช้สว่านค่ะเจาะกระแทกรูไปเลยเจาะกระแทกรูเสร็จเอาพุกใส่เข้าไป ยกขึ้นมาค่ะ พอยกขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะ ใช้ระดับน้ำทาบนิดนึงเพื่อความสวยงามจริงๆแล้วอ่ะก่อนที่เราจะ mark รูเอาระดับน้ำทาบไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ ใช้สว่านนะคะยึด เท่านี้เองค่ะ การติดตั้งชั้นวางทีวีแบบยึดติดผนังเนี่ย ระยะความสูงไม่ตายตัวแล้วแต่ความชอบ แล้วแต่สรีระการมองการใช้ทีวีแต่ว่าถ้าต้องการคำแนะนำว่าเอ๊ะจะติดยังไงให้สวยนะคะโดย standard แล้วเนี่ย สูงจากพื้นนะคะก็คือสิบเซนถึงสามสิบเซน เช่น วัดไปเลยค่ะสมมติว่าเราต้องการนะคะให้สูงจากพื้นยี่สิบเซนขีดเลยขีด ขีดนะคะขีดเสร็จปุ๊บ อ้าวทาบไปเลยค่ะ แค่นั้นเองเจาะรูนะคะยึด ได้เลยแล้วก็วางเรียงต่อกันไปได้เลยค่ะง่ายๆค่ะมันมีหลายแบบหลายรุ่นวิธีการไม่ต่างกันเลยค่ะนะก็พี่หวังว่านะคะคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะให้กับเพื่อนๆที่ซื้อชั้นวางทีวีของเราไปนะคะแล้วก็เอาไปติดตั้งเองนะคะ Good Idea เรานะคะมีทำคอนเทนต์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะได้รับชมได้หลายในหลายๆช่องทางนะคะอีกช่องทางหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนเข้าไปติดตามกันนะก็คือช่อง YouTube นะคะพิมพ์คำว่า Good Idea Outlet ก็ขึ้นเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะที่ต้องการจะปรึกษาเรื่องเฟอร์นิเจอร์หรือว่าต้องการที่จะสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์ ง่ายนิดเดียวค่ะ ทักมาหาดีและทีมงานได้เลยค่ะ